สวัสดีค่ะ สำนักงานสรรพากรพื้นที่เลย จะมาแนะนำการเสียภาษีสำหรับท่านที่ทำงานหลายอาชีพค่ะ มนุษย์เงินเดือนแม้ว่าจะมีรายได้ประจำ แต่ยังต้องทำงานรับจ้าง หรือขายของ ตามมาด้วยการเข้าร่วมโครงการภาครัฐ คนละครึ่งเราชนะหรือเรารักกันของรัฐบาล ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรายได้ประเภทใดก็ตาม ต้องนำมารวมคำนวณเพื่อยื่นแบบเสียภาษีนะคะ ประเภทเงินได้ เงินเดือนตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง รับจ้างทั่วไปรับงานอิสระตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สอง สามารถหักค่าใช้จ่ายเป็นการหักเหมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ ขายสินค้าตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด หักค่าใช้จ่ายเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหักตามจริงแต่ต้องมีเอกสารหลักฐานนะคะ รายได้จากการขายสินค้าร่วมโครงการ เป็นรายได้ที่ต้องนำมายื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประกอบด้วย สาม ส่วนด้วยกันค่ะ หนึ่ง เงินได้จากลูกค้าผ่านโครงการรัฐ สอง เงินสนับสนุนที่ได้จากรัฐ สาม เงินได้ที่มาจากยอดขายอื่นๆค่ะ เกณฑ์การเสียภาษี คนโสดมีรายได้เกิน หกหมื่น บาทต่อปี คนที่มีคู่สมรสมีรายได้รวมกันเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีค่ะ วิธีคำนวณภาษี วิธีปกติ รายได้สุทธิ คือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อน คูณอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หากมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี ไม่รวมเงินเดือน ใช้สูตรคำนวณ รวมเงินได้ทั้งหมดไม่รวมเงินเดือน คูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเปรียบเทียบกับวิธีคำนวณตามปกติ หากวิธีนี้มีภาษีเกิน ห้าพัน บาท ให้เสียภาษีตามวิธีที่สูงกว่า หากไม่เกิน ห้าพัน บาท ให้เสียภาษีตามการคำนวณวิธีปกติค่ะ กำหนดเวลายื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีครึ่งปี ภงดเก้าสี่ กำหนดยื่นแบบตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายนของปีนั้นๆ โดยนำเงินได้ที่ไม่ใช่เงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงมิถุนายนของปีนั้น มารวมคำนวณภาษีค่ะ ภาษีประจำปี ภงดเก้าสิบ กำหนดยื่นตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมของปีถัดไป โดยนำเงินได้ทุกประเภท ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงธันวาคมของปีนั้น มารวมคำนวณภาษี และนำภาษีที่ชำระตามภงดเก้าสี่ มาเครดิตภาษีได้ค่ะ ข้อควรทราบ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่างๆ หรือผู้ที่มีรายได้จากการขายสินค้าและบริการเกินปีละ หนึ่งล้านแปดแสน บาท ต้องยื่นคำขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ ณ สำนักงานสรรพากรพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ หรือยื่นผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว มีหน้าที่ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เมื่อขายสินค้าหรือบริการต้องออกใบกำกับภาษี และเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้า เพื่อนำส่งกรมสรรพากรค่ะ สอง ต้องจัดทำรายงานภาษีขาย รายงานภาษีซื้อ และยื่นแบบ ภพสามสิบ ทุกเดือน ภพสามสิบ ต้องยื่นภายใน สิบห้า วันของเดือนถัดไปค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสรรพากรพื้นที่เลย ส่วนกรรมวิธีและคืนภาษี งานภาษีหัก ณ ที่จ่ายและทีม e-marketing โทร ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ต่อ สามศูนย์สาม ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ